ลำดับต่อไปนะคะ เราจะไปที่อธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะ เราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะกันนะคะ มีตัวอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ คอควาย อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ค่ะ เรายังอยู่ในอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เรามารู้จักสระใหม่กันสองสระค่ะ สระแรกนะคะ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว เดี๋ยวเราจะมาฝึกแจกลูกคำที่ผสมสระเอียกับสระอัวนะคะ ในการแจกลูกนะคะ เวลาเราอ่านอะไรออกมานะคะ ให้เราชี้ไปที่ตัวนั้นนะคะ อย่างเช่นเราอ่านพยัญชนะอยู่ เราก็ชี้ที่พยัญชนะนะคะ เมื่อเราเลื่อนมาอ่านสระก็ชี้นิ้วเลื่อนตามมาด้วยนะคะ แล้วรวมเสียงเป็นคำก็ชี้ไปที่คำนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มแจกลูกกันเลยค่ะ งอ เอีย เงีย นอ เอีย เนีย ฟอ เอีย เฟีย มอ เอีย เมีย ยอ เอีย เยีย ลอ เอีย เลีย วอ เอีย เวีย ต่อไปเป็นสระอัวนะคะ งอ อัว งัว นอ อัว นัว ฟอ อัว ฟัว มอ อัว มัว ยอ อัว ยัว ลอ อัว ลัว วอ อัว วัว ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ตัวเตี้ย ตออัวตัว ตอเอียเตีย เตียไม่โทเตี้ย ตัวเตี้ย เลียมือ ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ ถือไว้ ทออือถือ วอไอไว ไวไม่โทไว้ ถือไว้ ไม่มา มอไอไม่ ไม่ไม่เอกไม่ มออามา ไม่มา หาทั่ว หออาหา ทออัวทัว ทัวไม่เอกทั่ว หาทั่ว หัวไก่ หออัวหัว กอไอไก่ ไก่ไม่เอกไก่ หัวไก่ ไข่กา ขอไอไข่ ไข่ไม่เอกไข่ กออากา ไข่กา ตาวัว ตออาตา วออัววัว ตาวัว ตัวโต ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต โถยา ทอโอโถ ยออายา โถยา ขาเสีย ขออาขา สอเอียเสีย ขาเสีย เปียคู่ ปอเอียเปีย คออูคู คูไม่เอกคู่ เปียคู่ ยู่ยี่ ยออูยู ยูไม่เอกยู่ ยออียี ยีไม่เอกยี่ ยู่ยี่ ที่นา ทออีที ทีไม่เอกที่ นออานา ที่นา ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ไปฝึกอ่านในบทเรียนที่หกนี้มานะคะ แล้วก็เตรียมตัวทำแบบฝึกท้ายบทเรียนนะคะ ครูขวัญเก็บคะแนนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ